กรีนแมนของฝันจากฟ้า คือสวนไรนาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย
เลขท้ายสองตัวประจำวันที่หนึ่งตุลาคม
มีธาตุอาหารดูดซึม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สี่แปด แปดสี่ ฟังฟังอีกครั้ง
แล้วไง หมดแล้วไงสี่แบบ สี่แบบจ้า สี่แบบยังจ้าแล้วเอ้ย โอ้ย หมดตัวแล้ว คุณอะผมไม่ได้แหละ โดนไฟคนเดียว ไม่ได้เก็บ โดนไฟคนเดียว เป็นอย่างไรก็มาตดก้อนจีเป็นอย่างก็จีก้อนตด
งอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้ง
สวัสดีครับผมไอออนนะครับผมวันนี้ก็
ผลผลิตพืชเกษตร
มาถ่ายวันนี้เป็นเรื่องแรกเออเป็นครั้งแรกนะครับผมทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับพี่น้องชาวอีสานนะครับที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับผมก็นะครับฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อบ้านเฮานะครับผมรับรองว่าความสนุกความม่วนซื่นแน่นอนครับบ๊ายบายครับผม
ตอนนี้เลขอะไรครับวันนี้เลขเลขหวยวันนี้นะ
อะไรครับ
เลขหวยงวดนี้
ผมจะบอกนะว่างวดนี้นะครับ ทุกคนไม่ใช่แปดเก้าออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น แปดสี่นะครับ ถ้าทุกคนถือเอ้ยถ้าทุกคนถูกนะครับผม
ไอ้ไผ่ไผ่ไผ่ขอมา มัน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 เป็นไอ้แจงไงไม่ได้เป็นไอ้นี่ไงเออมันมันคือแจงเนี่ยมันจะผ่านศึกมาเยอะแล้วเข้าใจว่ามันไม่แน่นเหมือนเดิมมันจะไม่เข้าใจว่าเออไอ้ไผ่บอก สองดอกแต่ว่า มันเป็นมันบดีสำใดเด้ เออเออ
ผมว่ามันเคยมีผัวมาแล้ว
เออต้อง ต้องให้คนไปปักตะไคร้ครับ
ใครครับผมใครจะปักได้
ไป ไปไปปักไปปักเลยบริสุทธิ์
ใคร ใครปักได้ครับตอนนี้
ก็มีแต่ อ้อมกับผมนี่แหละครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ชาย
โอ้ยยังจะปักไหวอีกเหรอ
บอกคำเดียวครับ ตายแล้ว
อ่ะนี่คือนะครับ กรีนแมนนาโนครับปุ๋ยน้ำนาโนเอนไซม์นะครับผม
อันนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ครับตัวใหม่เลยฮะที่จะทำตลาดเรียกว่าตัวนี้คือเป็นตัวหลักเป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะที่จะทำตลาดให้พี่น้องได้รู้จักกันทั่วประเทศ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนกรรมกรใส่บ่ได้นะครับเด้อกรรมกรบ่เกี่ยวกันชาวไร่ชาวนาเท่านั้นครับ แน่นอนครับได้พบได้พอกันแท้กับกรีนแมนตัวนี้ครับ
คือตอนนี้มองหน้ากันอยู่ มองหน้ากันอยู่ปุ๊บพอ action ปุ๊บ มองพร้อมกันไปที่กล้วย ปุ๊บ มันไม่ใช่
ผู้หญิงผู้หญิงแรงน้อย ไม่รู้จัก
ดูดูสีเล็บมันซะก่อน เชี่ยชาวนายเชี่ยอะไรไปเล็บสีชมพูจ้าเลย
สีส้ม
ใส่ทองด้วย ใส่ทองด้วย
เอาไอ้ไผ่
อ่ะทำไมไม่ดับเครื่อง
เอาเลย
เอาปากมึงเลย
ผมมาอยู่ผมมาอยู่ผมไม่เห
เอาไปเลย
เอาที่ว่าตอนไหนมันก็หมดดับเครื่อง เอาไอ้ไผ่หาไอ้สิงบอก ไอ้สิงเพิ่งออกไปว่าหันนี่ที่ไปแจ้งความที่โรงพัก
เอ้ยแป๊บนึงครับ ไปเอาบทออกให้หน่อยครับ
โอ้ย
พี่บอย พี่บอยเลยเนี่ยเห็นไหมเขาจะเสร็จกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วพี่ยังไม่เสร็จเลย
เทแล้วอ่ะนี่เทแล้วสมมติเทแล้วแล้วพี่หยิบเข้ามา ได้ไหม เอ๊ะ
นี่ครับแดดก็ไม่กลัวครับผมงานนี้สู้ มีคนพัดให้ครับผม
Action
อะไรครับจบเรื่องจบบท อ๋อจบฉากนี้พี่นกไคเย่แล้วเนี่ยไอ้พลอยเย่
เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตรายมีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่ายกรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝนสร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน